เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับในทุกๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube นะครับ และ ไลน์ Application นะครับ ขอบพระคุณจริงๆเลยฮะสำหรับในช่องทาง YouTube ของเราผู้ติดตามก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะขณะนี้ใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านแล้วนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ โอเคครับมาเลยวันนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะขายรถยนต์ที่ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะขายเพียงไม่กี่หมื่นเองนะฮะรถยนต์คันนี้นะครับแถมยังเป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla นะครับโฉมตองหนึ่งนะครับมีชื่อเล่นนะฮะบางท่านก็เรียกหน้าหนูบางท่านก็เรียกว่าตูดเป็ดนะฮะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น Corolla เก้าเจ็ดนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ไอ เกียร์ออโต้นะครับนะฮะมีพวงมาลัย Airbag เอ บี เอส ด้วยนะครับนะฮะสีสันตามสภาพนะครับไม่ได้เก็บสีเลยครับคันนี้นะฮะขออนุญาตขายแบบนี้ขายตามสภาพนะครับนะฮะนี่นะครับ จี เอ็กซ์ ไอ Auto เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับมีริ้วรอยทั่วๆไปบ้างนะครับนะฮะสีสันตีซะว่าต้องทำทั้งคันนะฮะถึงจะสวยนะครับนะฮะแต่การขับขี่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แบบนะครับนะฮะขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียง เจ บี ซี ซะด้วยนะฮะยางมิชลินนะครับสภาพใช้งานได้นะครับนะฮะยังมีดอกอยู่นะครับนะฮะรถขับขี่ทางไกลได้ครับไม่มีปัญหาความร้อนนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขับขี่ได้ปกติทุกอย่างนะครับผมรถคันนี้ท่านใดที่จะนำไปใช้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับนะฮะราคาถูกๆนะครับขายตามสภาพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยนะครับบอกเลยครับภายในสวยเลยครับสวยกิ๊บจริงๆนะฮะชมเลยครับ เครื่องเสียง เจ บี ซี นะครับ ฟังได้ดีเลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ มีสายต่อเชื่อม ยู เอส บี นะครับ เกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะฮะ เครื่องเกียร์เดิมๆเลยครับผม คันนี้ ไม่ใช่แท็กซี่อย่างแน่นอนนะฮะ เป็นเครื่องพันห้านะฮะ แท็กซี่จะต้องเป็นพันหก พันหกร้อยซีซีนะครับ นะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆครับ จากโคราชนะครับ แอร์แบ็กไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ทุกบานเลย แผงประตูนี่สวยเลยนะครับนะฮะ เบาะคนขับนะครับ มีปริบ้างนะครับ อันนี้ซ่อมได้นะครับนะฮะ หรือจะหุ้ม เอาไปใช้อ่าเป็นตัวหุ้มก็ได้นะครับ นะฮะ ส่วนเบาะอื่นนี่สวยงามนะครับนะฮะ ชมได้เลยนะครับ สภาพดีมากเลยนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ แผงประตูสวยมากๆเลยนะครับ คอนโซล สวยนะฮะ ไม่มีแตกหักนะฮะ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เบาะคนขับมีตำหนินิดนึงนะฮะ ตามนี้เลยครับผมนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ชมได้เลยฮะ คอนโซล เบาะคนนั่งสวยนะครับ จัดอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับ รับรองครับนะฮะ ตัวท็อปด้วยนะครับผม แผงประตูหลังสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ ทุกจุดนะฮะ ผมทดสอบแล้วนะฮะ เบาะนั่งข้างหลังผู้โดยสารสวยมากๆเลยนะครับ สวยงามเลยครับนะฮะ ชมได้เลยครับ สวยสะอาดตานะฮะ ในรถราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับผม ไปดูห้องท้ายกับห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาชมห้องท้ายกันเลยครับ ชมได้เลยนะครับ ทุกขอบ ทุกสันทุกมุมนะฮะ เดิมๆหมดเลยฮะ ที่เห็นดำๆนี่พ่นกันสนิมนะฮะ มาตั้งแต่ออกห้างเลยนะครับ นะฮะ รับประกันความเดิมนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ ฝาท้าย สวยเดิมนะครับ ไม่มีชนครับผมนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ รถคันนี้ เดิมๆสวยๆครับนะฮะ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รหัส ห้า เอ เอส อี นะฮะ สุดทนสุดแกร่งเลยนะฮะ ตัวนี้ครับผม นะฮะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆ สวยๆ บางๆ เลยฮะ ด้านขวานี่มีกันสนิมสีดำๆอยู่เลยนะฮะ หัวโช้คอะไรเดิมหมดเลยครับผมนะฮะ คานนะครับ เคยมีการเก็บสีมานะครับ แต่ไม่ได้ชนหนักยับยุยี่นะครับนะฮะ ปัจจุบันสีมันก็ตามสภาพตามอายุมันนะฮะ ด้านนี้ด้านซ้ายนี่ กันสนิมอยู่เลยนะครับ หัวโช้คเดิมๆนะครับนะฮะ เพจอยู่ครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างนะครับนะฮะ เครื่องเดินนิ่งดีปกตินะฮะ เสียงเครื่องปกติเลยครับผมนะฮะ รถยนต์คันนี้นี่ ราคาถูกมากนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ ท่านใด ที่มีความประสงค์นะฮะ อยากจะเอาไปใช้นะครับ โดยที่ ยังไม่ใช่ ยังไม่สนใจเรื่องสีเป็นประเด็นสำคัญนะฮะ คันนี้ราคาถูกครับนะฮะ ขับขี่ดีนะครับ การขับขี่ปกติเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ เดินทางใกล้ไกลได้ขับได้หมดปกติทุกอย่างเลยนะฮะ รถราคาแบบนี้นะฮะ ขับดีแอร์เย็นได้ล้อแม็กด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ ที่สำคัญนี่ได้ออโต้ด้วยครับคันนี้นะฮะ เอาไปใช้งานนะฮะ เอาไปค้าขาย เอาไปเป็นรถ หัดขับสำหรับลูกหลาน ใช้งานในแบบอเนกประสงค์ในหลายๆอย่างได้เลยนะฮะ ฝนตกไม่เปียกครับ ขับดีแอร์เย็นไปได้หลายคนนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับนะฮะ โทรมาคุยกันครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม